สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาทีกับ Crypto Teller ก็เป็นช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum บี เอ็น บี Cardano มาดูกันว่าแนวโน้มวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เพียงการสอนวิเคราะห์กราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชี้ช่วยในการลงทุน แต่อย่างใดนะครับ ก็ใครที่กำลังหาตัวช่วยในการเทรดนะครับ ผมขอแนะนำ Botkub บอทเทรดคริปโตเทรดได้ทั้ง Bitkub และ Binance เลยนะครับ Bitkub เทรดได้ทุกเหรียญนะยกเว้นยกเว้น Stable Coin นะครับ บี เอส วี แล้วก็ เอ เอ็กซ์ เอส นะครับอ่ะเดี๋ยวผมอัปเดตพอร์ต Botkub ผมนิดนึงนะครับ ผมเปิด Ethereum ไปนะ ตอนนี้จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็เป็น แปดร้อย เหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอาการกันนะว่าบอทเนี่ยมันมีอาการยังไงบ้างนะครับ นี่คือประวัติการเทรดนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสี่ นะ แต่ว่าผมจะไม่ได้เพื่อนๆดูหน้านี้เป็นหลักนะครับ ผมเอาประวัติการเทรดไปใส่ไว้ในหน้ากราฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้ากราฟกัน ใครจะแคปไปตรวจสอบเนี่ยก็แคปไปได้นะครับ วันที่ สิบสี่ เนี่ยออกไป สาม ออเดอร์นะครับ ตั้งแต่ตีสาม เก้าโมง หนึ่งทุ่ม ตีสามเนี่ยผมยังหลับตาอยู่เลยนะครับ ไม่มีแรงจะเทรดนะ บอทก็เทรดให้ผมแล้วนะครับ มา มาดูกันนะครับ ตัวของ Ethereum ที่ผมเปิดบอทไปนะ อ่า โอเค ตอนนี้ผมก็ ค่อนข้างโอเคนะครับ กับผลลัพธ์นะปัจจุบันนะ ไม่ได้ผลลัพธ์เรื่องว่าจำนวน cash flow ที่มันเพิ่มขึ้นนะ แต่ดูจากอาการประวัติการเทรดของเดือนที่สี่เนี่ย ก็คิดว่าเฮ้ยน่าสนใจนะครับ จากเดือนที่แล้วเนี่ยผม track ตัวของ บี เอ็น บี ไปนะ ถ้าใครอยากดูประวัติการเทรดเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเนี่ย ก็ไปดูตามดูที่รีวิวนะครับ รวมรีวิวผมมีแปะประวัติการเทรดที่ใต้คลิปเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองนะครับเนี่ยช่วงที่เดือนที่หนึ่งเดือนที่สองที่ผมเปิด บี เอ็น บี ไปเนี่ยอ่าที่ผมเปิด บี เอ็น บี ไปเนี่ยก็มีแท็กประวัติการเทรดให้ดูแบบนี้นะครับ คือออกเยอะมากนะครับ ตอนนั้นมัน bull run เนาะ ตอนนั้นมัน bull run เนี่ยออกเยอะมากนะครับ ปึ๊บ นี่ให้ดู นะแต่เอาเป็นว่าก็ลองไปดูในคลิปแล้วกันนะครับ ผมคงไม่มาย้อนดูตัวของ บี เอ็น บี ให้ในคลิปนี้นะอ่ะดู Ethereum ต่อนะครับ เห็นไหมผมเนี่ยจะย่อลงมาผมไม่กลัวนะครับ ย่อลงมาผมไม่กลัวเลย เพราะมีบอทดูแล มีแบ่งไม้เข้าช้อนเรื่อยๆนะครับ พอกราฟ rebound ขึ้นไปด้านบนนะครับ ผมมีของถูกไปแบ่งขายแพงตลอดเวลานะครับ เห็นไหมเนี่ยผมเริ่มเปิดวันที่สามนะครับสักเดือนเก้านะ ก็เปิดมาเนี่ยประมาณ วันนี้สิบสี่แล้วก็สิบเอ็ดวันแล้วนะครับ ก็ดูจากประวัติการเทรดเนี่ยก็ค่อนข้างพอใจเลยนะครับ ย่อลงมาซื้อขึ้นไปขายแบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งมอนิเตอร์อะไรเลยนะครับ เชื่อมต่อบอทแล้วก็ปล่อยให้มันทำงาน ลืมๆไปรหัส Binance ไปเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาดูพอร์ตใหม่นะครับ เพราะบอทหนึ่งปีเนาะอ่าก็ค่อนข้างประทับใจนะครับ เดี๋ยว รอดูวันที่ ยี่สิบ กว่านะครับช่วงสัปดาห์ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ผมจะทำรีวิวเดี๋ยวที่สี่มาให้ดูนะครับว่าเอ้ยผมใช้แล้วมีประวัติการเทรดยังไงบ้างนะครับนะสำหรับตัวของบอท Ethereum นะครับอ่ะกลับมาสู่การวิเคราะห์กราฟกันบ้างนะครับตัวของ Bitcoin นะครับอัปเดตบอทไปแล้วนะใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยไปดูที่ใต้คำบรรยายใต้คลิปตรงนี้นะครับมีทั้งข้อมูลเบื้องต้นรีวิวทุกอย่างที่ผมใช้นะครับลิงก์สมัครหรือจะทักมาสอบถามที่ไลน์ผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมา บี ที ซี เป็นยังไงนะครับก็ยังมองเป็น pattern เดิมครับมองเป็น pattern เดิม นะครับว่าเอ้ยถ้ามันจะไปต่อเนี่ยเราก็ยังมีเป้า ที่เท่าไหร่ครับเป้าของเขาอยู่ที่ หกหมื่น หกหมื่นสาม พัน อ่ะก็ให้ระมัดระวังนะครับช่วงนี้ บี ที ซี เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตนะครับก็คือยังวิ่งไปกรอบแคบๆอยู่ตรงนี้แหละ นะก็ให้ระมัดระวังการจบรอบย่อลงมา หลุด trend line นะครับหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ให้ระมัดระวังการจบรอบนะครับช่วงนี้แต่ถ้ามันจะไปต่อมีแนวอยู่ที่ หกหมื่น หกหมื่นสามพัน นั่นเองนะครับแต่ถ้าจะย่อแล้วหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หลุดเส้น trend line เลยนะครับ ก็ผมมองที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่น แล้วก็ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เนี่ยช่วงช่วงนี้นะครับ ถ้าย่อลงมาแล้วเกิดสัญญาณกลับตัวเนี่ยผมว่าอาจจะเข้าเพิ่มนะครับอาจจะเข้าเพิ่มนะ สี่หมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่นสองพัน ประมาณนี้นะครับซึ่งอย่างที่เราเคยคุยไปทุกครั้งนะครับว่าตอนนี้ไอตัวของ Bitcoin เองเนี่ย เขานะครับขึ้นมานานมากเลยแล้วก็ขึ้นมายังไม่จบรอบเลยนะครับเห็นไหมเขาเบรกขึ้นมาเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อ่าเบรกขึ้นมาเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้ว ก็ไต่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยเป็นวิ่งขึ้นเป็น bull run เนี่ยไม่ยอมจบรอบเลยผมก็เลยมองว่าเออเนี่ยถ้าเกิดมันจะไปต่อนะเหมือนวันนี้ถ้าคุณอยากกระโดดได้ไกลขึ้นเดี๋ยวคุณก็ต้องย่อก่อน แล้วค่อยกระโดดเพื่อที่จะทำให้ไปได้ไกลขึ้นดังนั้นตอนเนี้ยเหมือนกับมันลอยขึ้นมาสุดทางและกำลังจะย่อลงไปผมก็เลยเชียร์ว่าเฮ้ย บี เอ็น บี บี ที ซี เนี่ยน่าจะย่อหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะโซนที่เราคุยกันเมื่อกี้ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่นสองพัน เนี่ยย่อลงไปโซนนั้นปุ๊บนะครับแล้วขอเป็นการย่อเพื่อกระโดดไปได้ไกลอีกทีนึงแบบเนี้ยก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับก็ต้องมาติดตามดูนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังตัวของ Bitcoin ให้มากนะครับมีโอกาสที่ลงมาจบรอบอยู่นะถ้าจบยังไงก็ตามเนี่ยให้คุณวางแผนออกให้เรียบร้อยนะครับถ้ามันจบรอบแต่ถ้ามันไปต่อคุณก็วางแผนว่าเอ้ยฉันจะแบ่งไม้ขายตรงไหนเท่านั้นเองนะครับสภาพของตัว บี ที ซี นะอ่ะต่อมา Ethereum นะครับ Ethereum ก็อย่างที่เราคุยไปนะครับว่า หนึ่ง การกลับเทรนในภาพ Time Frame Day เนี่ย นี่ในภาพ time frame day ถ้าจะให้สวยเนี่ยจะต้องเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอาการเบรกเห็นไหมเบรกย่อเด้งแล้วทำ higher high เหนือ สามพันเจ็ดร้อย ครบสูตร Ethereum แล้วนะครับ ก็มองพูดได้อย่างเต็มปากนะครับว่าอ่ะทรงขาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเรียบร้อยแล้วจากสัญญาณเบรกย่อเด้งนะ ซึ่งถ้ามันจะไปต่อให้ระมัดระวังแนวต้านที่ สี่พัน สี่พันสี่ร้อย เหรียญนะครับสำหรับตัวของ Ethereum นะผมผมมองว่า Ethereum ขึ้นนะครับ แต่ถ้า Bitcoin ลากลงเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าอาจจะย่อลงมาก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้ Ethereum เนี่ยมันมีอีก pattern หนึ่งที่น่าสนใจนะครับอ่ะมีอีก pattern หนึ่งที่น่าสนใจที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับ คือเกิด pattern ตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่า pattern head and shoulder นะครับอ่าเกิด head and shoulder นะครับ เกิด head and shoulder ตัวนี้เป็น invert head and shoulder head and shoulder เนาะทำให้มีเป็น pattern ที่ผมบอกเอ้ยมันน่าจะกลับตัวขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราวัดเนี่ยวัดเป้านะ แล้วก็วัดตรงนี้ใช่ไหม วัดจากหัวเนี่ยตรงประมาณนี้อ่ามาถึงเส้นฐานนะครับ ประมาณนี้ เป็นเป้าของเขาใช่ไหมเป้าในการเด้งอ่าพอวัดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้เป้าอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย ซึ่งสอดคล้องกับที่เราตีพอดีนะครับ สี่พันสี่ร้อย ก็คือเป็น high เก่าก่อนที่เขาร่วงลงมาแรงนั่นแหละสำหรับตัวของ Ethereum นะ ก็โอเคเลยนะครับ คิดว่ามีโอกาสขึ้นไปถึง สี่พันสี่ร้อย แล้วอาจจะจบรอบหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะครับ มองเป้าไว้ที่ สี่พันสี่ร้อย ก่อนสำหรับตัวของ Ethereum นะครับ ตอนนี้นะครับในภาพเล็กๆเป็นยังไงล่ะ ในภาพ สี่ ชั่วโมงครับ เราจะสังเกตเห็นหนึ่งเรื่องคือเขาขึ้นมาเห็นไหมไอผมไม่ชอบการขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ผมอยากให้มันเป็นการเบรกย่อเด้งแล้วก็ไปเลย อันเนี้ยมันขึ้นมาแรงมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะต้องมีจังหวะย่อเพื่อปรับตัว ย่อลงมาที่ สามพันเจ็ดร้อย ย่อลงมาที่เส้นกลาง Bollinger Band ภาพ Time Frame Day ไม่รู้แหละ อาจจะต้องย่อสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับ เพราะมันขึ้นมาแรงมากเห็นไหมไต่ขอบ upper ไม่มีกราฟไหนนะครับที่ไต่ขอบ upper ไต่ไต่ขอบ lower Bollinger Band ตลอดเวลา อาจจะต้องมีการปรับสมดุลเข้าสู่เส้นกลางอยู่ดีนะครับดังนั้น Ethereum เลยผมก็เลยบอกว่าอาจจะมีการย่อระยะสั้นๆได้นะครับ ย่อที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ หรือย่อลงมาที่เส้นกลาง Bollinger Band แล้วไปต่อก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับส่วนตัวของ Ethereum นะ ก็อย่างที่เราเคยคุยไปนะครับว่าเอ้ยตอนนี้มันเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ ใครที่เข้าแท่งแรกแบบเนี้ยนะเข้าแท่งแรกแบบนี้เป็นเข้าได้ไหม breakout ปุ๊บเข้าเลยเข้าได้ครับ แต่มีโอกาสที่จะย่อลงมาผิดทางอยู่ แต่ถ้ามันถูกทางมันก็จะพุ่งไปเลยแบบนี้ครับ แล้วมันบางทีเนี่ยพุ่งไปเลยปุ๊บมันจะไม่ย่อลงมาตรงนี้แล้วอาจจะย่อลงไปข้างบนอ่าแบบนี้คุณก็ได้ของดีไปนะครับดังนั้นใครที่ไม่ได้เข้าตามแท่งแรกเนี่ยก็อย่างที่เราพูดไปนะครับรวมถึงผมเองก็ไม่ได้เข้าตามแท่งแรกเนี่ยก็รอเบรกย่อเด้งสวยๆเนี่ยค่อยหาจังหวะในการเข้าอีกรอบหนึ่งสำหรับตัวของ Ethereum นะครับอ่ะโอ้โหวันนี้กราฟแดงๆไว้ใจได้กาโอ้โห เอ เอ็กซ์ เอส อยู่ดีๆก็พุ่งนะครับ อ่ะเรื่องของ เอ เอ็กซ์ เอส เนี่ยเราเคยคุยกันไว้ที่ไลฟ์นะครับเอ่อไลฟ์วันที่ สิบสี่ ตรงนี้นะนะครับไปดูได้นะครับเรื่องของวิเคราะห์ เอ เอ็กซ์ เอส นะครับแล้วก็เคยโพสต์รูปไว้นะอ่ะแวะข้างทางนิดนึงนะครับอ่ะก็ไปดูเอาเองนะครับรูปนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบนี่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสามแล้วนะครับก็ไปดูกันเอาเองนะไม่ได้พูดในคลิปนี้ในหน้าแฟนเพจ Facebook นะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นตัวของ บี เอ็น บี บี เอ็น บี ตอนเนี้ยก็ครบสูตรเนาะเบรกย่อเด้งเรียบร้อยแล้วนะครับในภาพ Time Frame Day แต่ขึ้นมาติดแนวต้าน สี่ร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้นเองนะครับแนวต้านอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับดังนั้นเลยดูในรายละเอียดนะครับในใน detail เนี่ยคล้ายกับตัวของ Ethereum คือขึ้นมาแล้วไม่ยอมย่อดังนั้นอย่าดื้อนะครับย่อลงมาเถอะ อาจจะต้องย่อลงมาตรงนี้นะครับก็ต้องรอดูแหละอาจจะลงมาจบรอบ sideway ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยขึ้นไปใหม่ก็ได้นะครับผมเชียร์ว่าก็ค่อนข้างสวยนะเป็นการย่อลงมาที่เส้นกลาง Bollinger Band หรือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วเด้งอ่ะค่อยหาจังหวะในการเข้าเพิ่มตรงนี้นะครับสำหรับตัวของ บี เอ็น บี นะผมมองว่าแนวรับจริงๆนะแนวรับจริงๆเนี่ยถ้ามันแบบหลุดลงมาเยอะเนี่ยผมมองไปที่สี่ร้อยสี่สิบนะครับสี่ร้อยสี่สิบอาจจะลงมาประมาณนี้แหละนะครับเห็นไหมสี่ร้อยสี่สิบก็เป็นแนวต้านที่แข็งแรงในอดีต มีโอกาสย่อลงมาตรงนี้แล้วไปต่ออ่ะก็ต้องมารอดูนะครับสำหรับตัวของ บี เอ็น บี นะขอย่อมาสวยๆบริเวณเนี่ยแล้วเด้งค่อยเข้าเพิ่มแต่เข้าเพิ่มตรงนี้ให้ระมัดระวังแนวต้านด้านบนด้วยเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวของ บี เอ็น บี ก็ประมาณนี้นะกำลังย่ออยู่ปรับสมดุลนะครับ ตัวของ เอ ดี เอ นะครับยังพูดเหมือนเดิมนะครับพูดเหมือนเดิมทุกครั้งไปนะครับว่า เอ ดี เอ นะครับปลอมตัวเป็น stable coin อยู่นะครับอาจจะมีมุมมองว่า sideway นะครับอยู่นะ sideway อยู่ที่สองเหรียญ สองจุดสาม ถ้าย่อลงมาแล้วนะครับสองเหรียญ หนึ่งจุดแปด แล้วมีสัญญาณกับตัวอาจจะพิจารณาเข้าเพิ่มได้แล้วถ้าเคยอยาก run trend เข้าไม้ใหญ่จะเข้าได้เมื่อไหร่ผมมองว่ารอ breakout สองจุดสาม ในเลือกทางขึ้นก่อนเนาะเราค่อยหาจังหวะในการเข้ากันนะครับสั้นๆสำหรับ Cardano นะครับไม่รู้เมื่อไหร่จะเบรกนะครับก็ฝากเอาไว้แหละถ้าเบรกก็จะได้ต้นเทรนกันนะครับอ่าตรงอ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook Crypto Teller นะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้านะครับสวัสดีครับ